مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการวันละฮาดีษนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรามีหัวข้อใหม่ที่จะนำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับซึ่งเป็นหัวข้อ ที่สอนให้เรารำลึกถึงความตายสอนให้เรานั้นเผื่อแผ่นะครับนึกถึงผู้ตายนั่นก็คือในเรื่องของการเยี่ยมกุบูรและสิ่งที่จะกล่าวนะครับเมื่อเยี่ยมกูบูรหรือว่าผ่านกูบูร อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเราอ่านตัวบทหะดีษแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้ถ่ายรูปไว้มีกล้องนะครับหรือจดไว้ถ้าใครมีกล้องนี่ก็จะสะดวกถ่ายแล้วก็ สามารถเก็บไว้นะครับหรือว่าจะได้อ่านทบทวนได้นะครับผมได้ทำ จะเดี๋ยวได้มีอินเสิร์ตหรือว่ามีภาพที่จะเป็นดูอานะครับหรือสิ่งที่จะขอให้กับผู้ตายเมื่อเราไปเยี่ยมกูบูรนะครับหรือว่าเราผ่านกูบูรไปเนี่ยแวะให้ซาลามนะครับหรือเยี่ยมพวกเขา คนที่อยู่ในกูบูรก็คือคนที่เป็นมุสลิม นะครับเป็นเป็นคนที่นับถือศาสนาเดียวกับเรานะครับลำดับแล้วแต่หรือความสูงลำดับสูงหรือว่าอาจจะต่ำลงมานี่ก็แล้วแต่อาจจะเป็นผู้ศรัทธาคนที่มีอีหม่านที่ดีหรือบางคนก็อาจจะเป็นมุสลิมที่อาจจะเป็นคนฝ่าฝืน แต่โดยรวมแล้วคนที่ถูกฝังในกูโบร์ของมุสลิมนั้นก็คือบรรดามุสลิมนะครับเพราะมาอนุญาตที่จะเอาคนกุฟาร์ผู้ปฏิเสธบรรดามุชริกีนผู้ที่ตั้งภาคีนั้นมาฝังในกูโบร์ของมุสลิม ฉะนั้นนะครับในวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงการรำลึกถึงความตาย วันนี้เราได้นำเสนอหัวข้อเยี่ยมกูโบร์และสิ่งที่จะกล่าวนะครับเดี๋ยวเราจะได้นำเสนอตัวบท หะดีษนะครับในเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีดูอาหรือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนซอฮาบะห์สอนอุมมะห์สอนประชาชาติของท่านนะครับที่ให้มีการอ่านดูอาต่อไปนี้หลายๆคนก็อินชาอัลลอฮ์นะครับน่าจะท่องได้แล้วนะครับสามารถที่จะอ่านโดยไม่ต้องดูอาจจะมีบางคนที่อาจจะยังยังไม่ค่อยแม่นหรือยังยังจำได้ไม่หมดนะครับก็เดี๋ยวถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยว จดไว้ก็ได้นะครับก็จะขึ้นแล้วก็จะอ่านซ้ำๆอินชาอัลลอฮ์ให้พี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้อ่านตามทบทวนตามนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ่ายรูปไว้หรือจดไว้นะครับก็จะอ่านหลายๆเที่ยวหน่อยอินชาอัลลอฮ์เพื่อพี่น้องนั้นจะได้จดจำตรงนี้นะครับ พี่น้องครับเยี่ยมเรื่องการเยี่ยมกูบูรและสิ่งที่จะกล่าวเดี๋ยวเราจะอ่านตัวบทนะครับแล้วก็อธิบายมีประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของ อะกีดะห์นะครับอาจจะถึงกันหรือว่าเป็นชิริกเนี่ยก็มีเยอะคนที่ไปขอต่อกูโบรขอก่อคนตายโดยเฉพาะชีอะห์รอฟีฎอฮ์ซึ่งขอต่อ ท่านฮุเซนหลังท่านนบีนะครับไปไปตะวาฟไปเวียนรอบกูโบสถ์กันที่นั่นนะครับลงทุนหรือว่าซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆที่จะเป็นการใช้จ่ายเยอะๆที่จะต้องเดินทางไปที่นั่น บางครั้งถึงขั้นไปที่ว่าไปตะวาฟไปอูกูฟไปเป็นอูกูฟเนี่ยที่อิอติกาฟเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเลยเนี่ยอูกูฟ นะครับไปอยู่ที่นั่นเลย นะครับจนกระทั่งเห็นว่าการที่ไปอยู่ที่กูโบสนะครับกูโบของของฮุเซนหรืออิหม่ามของพวกเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญจนกระทั่งเหมือนกับว่าอาจจะสำคัญกว่าการมุ่งไปที่กะบะห์ด้วยซ้ำนะครับวัลอียาซุบิลละห์นี่ความเชื่ออย่างนี้เนี่ยนะครับมันเป็นชิริกมันเป็นภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้คนที่มีความเชื่ออย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นผู้ตั้งภาคีได้เลยการที่ว่าการที่จะ เขาไปทำฮัจญ์เนี่ยไปที่กะบะห์แต่ไม่ไปอันนี้เนี่ยไปที่กุโบร์ของฮุเซนหรืออิหม่ามของพวกเขานะครับแล้วเห็นว่ามีความอัฟดอนประเสริฐกว่านะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากนะครับกับความเชื่อหรือ ลัทธิชีอะห์ที่มีความเชื่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวบทเกี่ยวกับเรื่องการเยี่ยมกุโบร์นะครับแล้วก็สิ่งที่จะกล่าวแล้วก็อินชาอัลลอฮ์มีประเด็นที่จะได้อธิบายกับท่านพี่น้องนะครับดูตัวบทหะดีษตรงนี้ก่อนนะครับ อันบุรอยดะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุนตุนะฮัยตุกุมอันซิยาเราะติลกุบูรฟะซูรูฮารอวาฮุมุสลิม อันบุรอยดะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละเล่าจากท่านบุรอยเราะห์บุรอยดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า กุนตุนะฮัยตุกุมฉันเคยห้ามพวกท่าน อันซิยาเราะติลกุบูรในการเยี่ยมเยือนในการเยี่ยมเยือนสุสาน ฟาซูรูฮาบัดนี้ท่านทั้งหลายจงไปเยี่ยมเยือนสุสานเถิด รอวาฮุมุสลิมบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ บทต่อไปนะครับ วะอันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัต กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุลลามะกานะไลละตุฮามินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะครุจุมินอาคิริลไลลิอิลัลบะกีอฟะยะกูล อัสสลามุอะลัยกุมดารกอมินมุอ์มินีนวะอะตากุมมาตูอะดูนกอดันมุอัจญะลูน วะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน อัลลอฮุมมัฆฟิรลิอะฮลิบะกีอินฆอรกัด รอวาฮุมุสลิม วะอันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตเล่าจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น กุลละมะกานะไลละไลละตุฮามินรอซูลิลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกคืนที่อาอิชะห์ได้รับการแบ่งเวรจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะคุรุจุมินอาคิริลไลลิอิลาอิลัลบะกีอฟะยะกูลท่านมักจะออกไปยังสุสานอันบะกีอในช่วงสุดท้ายของเวลากลางคืนแล้วกล่าวว่า อัสสลามุอะลัยกุมดารกอมินมุมินีนความสันติจงมีแด่พวกท่านทั้งหลายแหล่งพำนักของชุมชน ผู้มีศรัทธา วะอาตากุมมาตูอาดูนสิ่งที่สัญญาไว้กับพวกท่านนั้นได้มาถึงแล้ว วะดันมุอัจญะลูนกิยามะห์ก็จะตามมา วะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน ถ้าหากอัลลอฮ์ประสงค์พวกเราก็จะติดตามพวกท่านไป อัลลอฮุมมัฆฟิรลิอะฮลิบะกีอินกอรกอด อัลลอฮ์ได้โปรดประทานอภัยให้แก่ชาวสุสานบะกียะที่มีต้นกอรกอด รอวะฮุมุสลิมบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ บทต่อไปนะครับ วะอันบุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกานะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุอัลลิมุฮุมอิซาคอรจูอิลัลมะกาบิรอัยยะกูลกออิลุฮุม อัสสลามุอะลัยกุมอะฮลัดดิยารมินัลมุอ์มินีนวัลมุสลิมีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูนอัสอัลุลลอฮะลานาวะละกุมุลอาฟิยะฮ์รอวาฮุมุสลิม วะอันบุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ เล่าจากท่านบุรอยดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า กานะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุอัลลิมุฮุมอิซาคอรจูอิลัลมะกาบิรเคยสอนพวกเขาขณะที่พวกเขาออกไปยังสุสานอายะกูละกออิลูฮุมโดยกล่าวว่า อัสสลามุอะลัยกุมอะฮลัดดิยารมินัลมุอ์มินีนวัลมุสลิมีน ขอความสันติจงมีแด่พวกท่าน พวกที่อยู่ในที่พำนักเหล่านี้ ทั้งผู้ที่มีศรัทธาและพวกที่ยอมจำนน วะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน และถ้าหากอัลลอฮ์ประสงค์พวกเราก็จะตามพวกท่านไป อัสอัลุลลอฮะลานะวะละกุมุลอาฟิยะห์ ฉันขอวิงวอนขอความสุขต่ออัลลอฮ์ให้เกิดแก่พวกเราและพวกท่าน รอวาฮูมุสลิมบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ครับพี่น้องหลายครับนี่ก็เป็น หะดีษนะครับบางส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเยี่ยมกูบูรและสิ่งที่จะกล่าว ก็เน้นย้ำกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเตรียม มือถือไว้นะครับหรือกล้องหรือว่าจดบันทึกอินชาอัลลอฮ์ในช่วงท้ายนี้เดี๋ยวจะอ่าน ดูอาเรื่องการเยี่ยมกูโบรซ้ำอีกสัก สองสาม ครั้งนะครับเผื่อพี่น้องเนี่ยจะได้จะได้ถ่ายเอาไว้นะครับหรือจดเอาไว้ พี่น้องหลายครับรายงานจากท่านบูไรดะห์นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าฉันได้ห้ามพวกทั้งหลายในการที่จะเยี่ยมกูบูรบัดนี้ให้พวกทั้งหลายนั้นเยี่ยมกูบูรหรือว่าเยี่ยมสุสานได้ นะครับในช่วงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามเยี่ยมกูบูรในเขาเรียกว่าฟีอาวลินอิสลามในช่วงต้นของอิสลาม เนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่ามันใกล้กับช่วงญาฮิลียะห์หมายถึงว่าญาฮิลียะห์ความป่าเถื่อนว่าเรื่องของชีริกเรื่องของกุฟรเรื่องของซีนานะครับเรื่องของ การผิดประเวณีเรื่องของการกินดอกเบี้ยเรื่องอะไรที่มันเป็นความญาฮิลียะห์มันเป็นความโฉดเขลาเป็นความโง่เขลา พอแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำอิสลามมาเนี่ยมันก็มันเป็นช่วงต่อ ญาฮิลียะห์แล้วก็อิสลาม นะครับซึ่งคนก็ยังอาจจะคุ้นเคยอาจจะเคยชินกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ เข้าอิสลามเลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่า ทุกอย่างเนี่ยเลิกได้หมดเลยหมายความว่าใช่ครับมีซอฮาบะห์ที่เขาอัลฮัมดุลิลละห์ขอสรรเสริญต่ออัลเลาะห์ที่เขาทิ้งในสิ่งต่างแต่มันมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขา อาลีฟ อาลีฟนี่คือเคยชินอย่างเช่นในเรื่องของสุรา อิสลามไม่ได้ไม่ได้ยกเลิกสุราแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีเดียวแต่เป็นขั้นเป็นตอนเพราะอะไรครับยาอาลาฟูนพวกเขานั้นมีความเคยชินอยู่กับสิ่งต่างเหล่านี้ กินสุรากินเหล้าที่บ้านเป็นโอ่งเป็นอะไรเหมือนแทนน้ำ เลิกเลยทีเดียวเนี่ยหักดิบเลยทีเดียวเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ยากมีบางคนทำได้ไหมได้แต่ก็มีอีกหลายๆคนที่มันยังมีความรู้สึกอันนี้ศาสนาก็ยังไม่ได้หักดิบซะทีเดียวแต่ค่อยๆประทานอายะอัลกุรอานลงมาเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อให้เขาได้ค่อยๆเลิกค่อยๆลดไปจนกระทั่งสามารถละและก็ทิ้งสิ่งดังกล่าวนี้อย่างทั้งหมดหรือเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะครับเช่นเดียวกันเรื่องการเยี่ยมกุโบร์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามก่อนในช่วงต้นเพราะมันมีสิ่งที่เขายังเคยชินเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องบางทีเป็นนียาฮะเป็นการหวีดร้องเป็นการตะโกนตีอกชกตัวเมื่อมีคนเสียชีวิตอะไรต่างๆหรือการพูดที่เป็นการตัดพ้อเป็นการแสดงถึงความไม่พอใจต่อกอฎอกอดัรเพราะว่าเมื่อมีคนเสียชีวิตเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกก็จะโวยวายก็จะตีอกชกตัวโดยเฉพาะผู้หญิงหวีดร้องอะไรต่างๆนะครับซึ่งการกระทำต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นญาฮิลียะห์ มันเป็นการแสดงถึงความไม่ไม่พอใจต่อกอฎอกอดัรกำหนดของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วว่าคนนั้นเสียชีวิตว่าคนนี้เสียชีวิตเมื่อเราพอใจเราก็น้อมรับแต่เนี่ยนะครับการหวีดร้องการตะโกนตีอกชกตัวมันเป็นการชี้เห็นว่าเนี่ยไม่พอใจต่อกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์นะครับฉะนั้น มันก็จะมีคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่น่าเกลียดบางครั้งอาจจะเป็นกูโฟรอาจจะเป็นชิริกนะครับด้วยซ้ำไป ครั้นเมื่อ พวกเขารู้แล้วนะครับระยะเวลาหนึ่งแล้วพระนบีบอกฉันห้ามทั้งหลาย นะครับในการเยี่ยมกุโบร์เพราะมีสาเหตุว่ามันเป็นช่วงต้นของอิสลามยังเคยชินกับความเป็นยาฮิลียะห์คำพูดที่อาจจะผิดหลักการศาสนาครั้นเมื่ออยู่ในอิสลามในระยะหนึ่งแล้วนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใช้ให้พวกเขานั้นได้เยี่ยมกุโบร์เพราะมันเป็นการระลึกถึงอาคิเราะห์เดี๋ยวเราจะพูดถึงเป้าหมายสำคัญสองอย่างนะครับในการเยี่ยมกุโบร์แล้วก็พูดถึงประเด็นในเรื่องของการเยี่ยมกุโบร์ของผู้หญิงแล้วก็การเยี่ยมการไปซิยาเราะห์หรือการไปเยี่ยมกุโบร์ ของพวกชีอะห์รอฟิฎอฮ์โดยเฉพาะที่กุโบร์ของอิหม่ามฮุเซนหรือท่านฮุเซนซึ่งอันนั้นนะครับมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป้าหมายที่อิสลามสอนแล้ว อิสลามไม่ได้สอนว่าไปแล้วไปขอต่อผู้ตายกอฎออุลฮาญาตมีอะไรมีความจำเป็นไม่มีลูกนะครับไม่มีริสกีแร้นแค่ไหนต่างๆก็ไปขอกับฮุเซนกับคนตายหรือบรรดาอิหม่ามทั้งหลายทั้งปวงนี่ถือว่าเป็นชิริกทั้งนั้นนะครับและอย่างที่บอกไปพวกเขานั้นมุ่งไปที่ ที่กูโบร์ของฮุเซนหรืออิหม่ามมากกว่าไปมากกว่าที่จะไปที่กะบะห์ที่บัยตุลลอฮ์ด้วยซ้ำไปแล้วก็มีความเชื่อในทัศนะของชีอะห์ว่ากูโบร์ของฮุเซนบรรดาอิหม่ามนี่ประเสริฐกว่ากะบะห์ด้วยซ้ำไปสิ่งต่างเหล่านี้นะครับมันอันตรายมันเสี่ยงต่อการชิริกเรื่องกุฟรทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะบาง รายงานนะครับจากท่านอานัส บันทึกท่านอิหม่ามอัลฮากิมบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนบีบอกว่าฉันได้ห้ามทั้งหลายในการที่เยี่ยมเยี่ยมกูโบร์ บัดนี้ทั้งหลายนั้นไปเยี่ยมกูโบร์ได้เพราะมันทำให้จิตใจนั้นครับมีความนอบน้อมมีความอ่อนน้อมมีความอ่อนโยนมันทำให้น้ำตาไหลมันทำให้รำลึกถึงอาคิเราะห์ และพวกทั้งหลายอย่าได้กล่าวฮัจรอหรือฮุจรอคือคำพูดที่ที่น่าเกลียดคำพูดที่ไม่ดีที่เป็นชิริกเป็นกูฟรเป็นการตั้งภาคีเป็นการปฏิเสธนะครับคำพูดที่เป็นการตัดพ้อเป็นการแสดงถึงความไม่พอใจเป็นนิยาฮะหวีดร้องนะครับหรือทำไมอัลลอฮ์ให้สามีฉันตายทำไมอัลลอฮ์ให้ลูกฉันตายให้พ่อให้แม่ฉันตายคำพูดต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการชี้เห็นถึงความไม่พอใจต่อกอฎอกอดัรการกำหนดของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เสี่ยงต่ออะกีดะห์ของเราเพราะสิ่งต่างๆเหล่าที่มันเกิดขึ้นสิ่งต่างๆเหล่าที่มันเกิดขึ้นการเสียชีวิตของคนนั้นคนนี้และสิ่งอื่นๆที่มันเกิดขึ้นล้วนอยู่ในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับ อีกหะดีษบทหนึ่งท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยนะครับได้บอกว่าท่านมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้นเมื่อ เป็นเวรของท่านหญิงไอชะฮ์หมายถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีภรรยาหลายคนท่านก็ต้องแบ่งเวรว่าไปอยู่กับภรรยาคนนี้คนนี้ก็สลับกันไป ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้บอกว่าครั้นเมื่อเวรที่ท่านนบีมาอยู่กับท่านหญิงไอชะฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะออกไปยังสุสานอันบะกียะอันบะกียะก็เป็นสุสาน ที่ใหญ่นะครับที่อยู่ใกล้กับมัสยิดนบี ใครที่ จะดูภาพอันบะกียะพี่น้องก็พิมพ์บะกียะนะครับเป็นภาษาอาหรับเนี่ยนะครับตัวบาตัวกอฟ นะครับตัวบาตัวกอฟตัวยาตัวอีน นะครับตัวบาตัวกอฟตัวยาตัวอินบากียะนะครับหรือภาษาอังกฤษนะครับก็ลองพิมพ์ดู บี เอ อะไรต่างๆนี่ก็ให้ให้มันใกล้เคียงเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ก็จะขึ้นนะครับหรือลองภาษาไทยดูก็จะมีภาพกูโบอัลบากียะซึ่งซอฮาบะห์จำนวนมากนะครับแล้วก็ภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ก็จำนวนมากก็ถูกถูกฝังอยู่ที่นี่ นะครับถูกฝังท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ ซอฮาบะห์จำนวนมากก็ถูกฝังที่นี่นะครับแล้วก็ชาวมาดีนะห์อะไรต่างๆก็จะถูกฝังที่นี่ นะครับเรียกว่ากูโบบากียะนะครับอันกอรกอต ท่านไอชะฮ์บอกว่าท่านนบีเนี่ยก็จะออกไปมินอาคิริลไลน์ นะครับก็จะออกไปในช่วงท้ายของเวลากลางคืน ซึ่ง บ้านเราเนี่ยถูกปลูกฝังหรือว่า นะพระกูโบแล้วก็เรื่องของผีเรื่องของชัยฏอนอะไรต่างๆพลากลางคืนเนี่ยใครจะไปกูโบครับเขาว่ากูโบเนี่ยความรู้สึกของพวกเราหรือว่าถูกสอนมา กูโบเนี่ยเรื่องผีเรื่องชัยฏอนอะไรต่างๆไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้เนี่ยเรื่องกูโบเนี่ยแล้วก็กลางคืนแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไปเยี่ยมกูโบกลางคืนด้วย มันเป็นการระลึกถึงความตายมันเป็นช่วงเวลาที่สงบ นะครับเราเราเปลี่ยนความรู้สึกตรงนี้ว่าถูกสอนมาว่าเนี่ยมันอะไรนะเรื่องผีเรื่องชัยฏอนเรื่องอะไร อันนี้อันนึงแล้วนะถ้ากูโบความรู้สึกที่ถูกสอนถูกบอกแล้วเป็นกลางคืนโอ้โหกูโบแล้วไปกลางคืนหรือนี่ครับสุนนะห์นบีนบีทำเป็นแบบอย่างแล้วไปเยี่ยมกูโบสในเวลากลางคืนและช่วงสุดท้ายของเวลากลางคืนตามที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้บอกนะครับ แล้วไปเนี่ยไม่ใช่ไปเฉยๆแต่ไปเนี่ยขอดุอาให้กับชาวกูโบสนะครับ โดยเฉพาะอันบากียะที่ ท่านหญิงไอชะห์ได้รายงานนะครับนบีก็ไปนะครับบอกว่า ขอความสันติให้ซาลามเนี่ยความสันติแด่พวกท่านทั้งหลายแหล่งพำนักของชุมชนผู้มีศรัทธาสิ่งที่สัญญาไว้กับพวกท่านนั้นได้มาถึงแล้วกิยามะห์นี่ก็จะติดตามมาหากอัลลอฮ์ประสงค์เราก็จะติดตามพวกท่านไปโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานอภัยโทษอัลลอฮุมักฟิรลิอะฮลิบะกีอินกอรกอดโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยให้แก่หรืออภัยโทษให้แก่ชาวสุสานบะกียะที่มีต้นกอรกอดด้วยนะครับ อีกหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านบูรอยดะห์ได้รายงาน ได้รายงานอันนี้ก็จะหะดีษบทก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนท่านหญิงไอชาเนี่ยที่เรานำเสนอก็คือท่านบูรอยดะห์เหมือนกัน แต่ว่าในอีกบทหนึ่งที่ท่านบูรอยดะห์รายงานนี่ก็จะมีรายละเอียดมากขึ้นก็คือมีดูอาด้วยนะครับเดี๋ยวเราช่วงท้ายเราจะขึ้นให้นะอย่างที่บอกไปพี่น้องที่รับชมอยู่นี่ก็เตรียมกล้องเตรียมมือถือถ่ายไว้จะได้เอาไว้อ่านซ้ำๆนะครับอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องอ่านบ่อยๆเนี่ยก็จะจำหรือพี่น้องอาจจะไม่ไม่ยังไม่จำยังไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับหรือยังไม่คล่อง พี่น้องก็อาจจะไปเยี่ยมกูโบสหรือว่าผ่านกูโบสเนี่ยมีมือถือแล้วคนส่วนใหญ่ในมือถือเนี่ยก็อยู่กับเรานะครับก็เปิดดวงดูอ่านอ่านนะครับขอดูอาให้กับชาวกูโบสแล้วก็เรามีคำแปลขึ้นให้ด้วยนะครับ ท่านบูรอยดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพวกเขาเมื่อจะไปกุโบรอันนี้รวมๆแล้วอิลัลมะกอบิรนะครับอิซาคอรจูอิลัลมะกอบิรกว้างๆแล้ว เมื่อไปเยี่ยมกุโบรออกไปยังกุโบรเนี่ยไปเยี่ยมกุโบรเนี่ยก็คือให้เขากล่าว ดังต่อไปนี้นะครับ อ่าอย่างที่บอกไปขอความสันติจงมีแด่พวกท่านพวกที่พำนักอยู่ที่พำนักเหล่านี้ อ่าทั้งพวกที่มีศรัทธาและพวกที่ยอมจำนนทั้งมุมินและก็มุสลิม นะครับและหากอัลลอฮ์ประสงค์เราก็จะติดตามพวกท่านไป ฉันขอวิงวอนความสุขต่ออัลลอฮ์ให้เกิดแก่พวกเราและพวกท่านขอหมดเลยนะครับกับคนที่มีชีวิตอยู่และก็คนที่เสียชีวิตไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราช่วงท้ายนะครับเราจะขึ้นตัวบทตรงนี้ให้อันนี้เราอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ เชคอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์นี่ได้พูดถึงว่าเมื่อไปเยี่ยมกุโบรเนี่ยให้ไปเยี่ยมในลักษณะของของการรำลึก ถึงความตายไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาติฟะห์ มุตตะอิซอนลาอาติฟะห์ นะครับมุตตะอิซอนนี่มุตตะอิซก็คือไปเยี่ยมเนี่ยอิติอาซให้รำลึกถึงความตายนี่มีนี่มาเยี่ยมกุโบรนี่เขาตายแล้วนะเขาจากดุนยาไปแล้วนะไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาติฟะห์เป็นเพียงแค่อะไรครับความรู้สึกเท่านั้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไปเยี่ยมพ่อแม่เพียงก็พ่อแม่ความรู้สึกว่าอะไรคิดถึงอะไรต่างๆนะครับเป็นความรู้สึกคิดถึงอ่าฉะนั้นอันนี้มันเป็นตอบีอะห์ของมนุษย์นะครับแต่ที่ว่าเหมาะสม ยิ่งกว่าก็คือไปเยี่ยมกุโบรเนี่ยตามอิลละห์หรือสาเหตุที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือรำลึกถึงความตายรำลึกถึงอาคิเราะห์นะครับอันนี้คืออ่าให้เรามีเจตนาตรงนี้ตามหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือรำลึกถึงความตายรำลึกถึงอาคิเราะห์ซึ่งอันนี้ตอบีอะห์หรือว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมาก็คือรักพ่อรักแม่คิดถึงพ่อถึงแม่อ่ะอันนั้นขอให้เป็นเป็นเรื่องรองจากตรงนั้นนะครับเพราะบางคนเนี่ยไปเอานี้เป็นเรื่องหลักก็คือไปเยี่ยมพ่อแม่เพราะคิดถึง แต่ที่ท่านนบีบอกไว้นี่อันนี้อิลละห์สำคัญคือรำลึกถึงอาคิเราะห์รำลึกถึงความตาย ไปเยี่ยมกุโบรนะครับมีเงื่อนไขคือจะต้องอัลลายูซาฟิรออิลัยฮะจะต้องไม่ถึงเป็นระดับซะฟัรหรือมุซาฟิรเดินทางก็คือเช่นเราอยู่กรุงเทพนี่เราจะไปเยี่ยมกุโบรที่ภาคใต้นราธิวาสปัตตานีอันนี้ถ้าเนียดเยี่ยมกุโบรแล้วเดินทางลักษณะนี้ไม่อนุญาต นะครับยกเว้นเราจะไปเยี่ยมญาตินะครับเรา ทำธุรกิจการค้าอาจจะผ่านไปเยี่ยมญาติอาจจะผ่านกุโบร นะครับหรืออยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจตนามุ่งไปเลยนะและเดินทางเป็นร้อยๆเป็นพันกิโลต้องมีการจัดเตรียมต้องมีการเดินทางขนาดนี้อันนี้ไม่ไปที่อนุญาตเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่อนุญาตให้มีการเดินทางลักษณะนี้เดินทางไกล นะครับชัดดุริฮานี่ยกเว้นสามมัสยิดมัสยิดฮารอมที่มักกะมัสยิดนบีแล้วก็มัสยิดอักซอเท่านั้นนะครับ เป้าหมายของการเยี่ยมกูโบร นะครับซิยาเราะตุลกุโบรเนี่ยมีเป้าหมายสองประการสำคัญ หนึ่งอะไรครับอันตะกูนะนียะตุฮุลิซิยาเราะห์อัลอิตติอาซวะตะซักกุรุลอาคิเราะห์ เจตนาของเขาเนี่ยไปซิยาเราะห์คือเพื่อรำลึกถึงอาคิเราะห์รำลึกถึงความตายอันนี้หะดีษเนี่ยบอกไปแล้วนะครับอันที่สองเพื่อวิงวอนขอดุอาให้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็ซาลามกับพวกเขาอันนั้นฉะนั้นการไปเยี่ยมกูโบรนี่เป้ามีเป้าหมายสำคัญสองประการนะครับหนึ่งเพื่อรำลึกถึงอาคิเราะห์รำลึกถึงความตายสองเพื่อขอดุอาให้กับผู้ตายนะครับแล้วก็ซาลามกับพวกเขา ประเด็นในเรื่องของการเยี่ยมกูโบรของผู้หญิงนะครับอันนี้นักวิชาการมีคีลาฟกันเห็นไม่ตรงกันว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตอย่างไรในทัศนะหนึ่งบอกว่าอนุญาตเนื่องจากเข้าโดยรวมๆหรืออุมูมที่นบีบอกว่าเยี่ยมกูโบรผู้หญิงก็เข้าตรงนี้ด้วยเมื่อปลอดภัยจากฟิตนะห์ นะครับบางทัศนะก็บอกว่าห้ามนะครับที่จะผู้หญิงที่จะไปเยี่ยมกูโบรแต่ทัศนะที่บอกว่าอนุญาตก็อย่างที่บอกไว้ปลอดภัยจากฟิตนะห์เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวการใช้คำพูดนะครับไม่ใช่ออกไปแล้วร้องห่มร้องไห้ตีอกชกตัวอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับกับทัศนะที่บอกว่าอนุญาตหรืออัมนุนฟิตนะห์นะครับก็คือจะต้องปลอดภัยจากฟิตนะห์นะครับตรงนี้ก็ถ้าถามว่าอนุญาตไหมอาจากตัวบทแล้วก็ดูว่าเป็นที่อนุญาตแต่ว่าจะต้องปลอดภัยจากฟิตนะห์นะครับแล้วก็ ไม่ไม่เยี่ยมแบบบ่อยหรือถี่ ทัศนะที่บอกว่าอนุญาต ก็คือจะจะไม่บ่อยแล้วก็ไม่ถี่มากก็อาจเป็นบางครั้งบางคราวตรงนี้ก็จะเป็นที่อนุญาตนะครับและประเด็นที่เราบอกว่าการเยี่ยมกุโบรขอดุอาให้กับพวกเขาไม่ใช่ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่ไปขอต่อผู้ตายอย่างที่ชีอะรอฟูดชีอะรอฟิดอนนี่ไปที่กุโบรของฮุเซนหรืออิหม่ามแล้วไปขอต่อผู้ตายอันนี้ชิริกอันนี้กูฟรนะครับไม่เป็นที่อนุญาตไม่ไม่ให้ทำอย่างนี้นะครับ ไม่ให้ทำอย่างนี้เพราะอะไรบอกไปแล้วว่าเราไปเยี่ยมกุโบรรำลึกถึงความตายแล้วก็ขอดุอาให้พวกเขาซาลามกับพวกเขานะครับอ่ะช่วงท้ายตรงนี้นะครับเราอ่าน ดูอาเยี่ยมกุโบร อีกสักสองสามครั้งนะครับพี่น้องจะได้ จำตรงนี้หรือว่าถ่ายรูปไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเป็นภาษาอาหรับนะครับหรือดูอาตรงนี้ ส่วนพี่น้องก็ภาษาไทยนี่ก็จะมีขึ้นให้อยู่แล้วนะครับดูดูอานะครับ อัสสลามุอะลัยกุมอะฮลัดดิยารมินัลมุอ์มินีนวัลมุสลิมีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน อัสอัลุลลอฮะลานาวะละกุมุลอาฟิยะห์ เอาใหม่นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมอะฮลัดดิยารมินัลมุอ์มินีนวัลมุสลิมีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน อัสอัลุลลอฮะลานาวะละกุมุลอาฟิยะห์ ครั้งนะครับครั้งสุดท้ายนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมอะฮลัดดิยารมินัลมุอ์มินีนวัลมุสลิมีน วะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน อัสอัลุลลอฮะลานาวะละกุมุลอา ฟียะห์ นะครับพี่น้องไม่ทันอย่างไรจดไม่ทันอย่างไรก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับแล้วก็อ่านทบทวนได้นะครับ รายการวันละฮะดีษหมดเวลาลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งหน้าก็จะมาพบกันในหัวข้อต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์เป็นหัวข้ออะไรนั้นก็ให้เราได้ติดตามตรงนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ก็จะมีสิ่งที่นำเสนอนะครับแต่ก็ยังเกี่ยวเรื่องความตายอะไรต่างๆประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็พี่น้องก็ติดตามแล้วกันนะครับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.